โยมสังเกตไหม เวลาพอเราทำดีเรายิ่งทำดีมากยิ่งมีบุญมากยิ่งปฏิบัติธรรมมากดีมาก ทำไมมันเจอเรื่องซวยต้นเดือนซวยท้ายเดือนซวยกลางเดือนเอ๊ะทำไมมันเจอเรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนเราก็ทำดีนะแต่ทำไมมันมีแต่คนมาวุ่นวายกับเรา ที่ข้างวัดอาตมาที่จังหวัดตราดเนี่ยหวยรางวัลที่หนึ่งไปอยู่ตราด2 งวด มีโยมถูกลอตเตอรี่30 ล้านอยู่2 คน คนที่หนึ่งอ่ะ30 ล้านคนที่16 ตุลาเนี่ยได้ไป24 ล้านแล้วเขาแบ่งให้เพื่อนไปใบหนึ่งเพื่อนเขาได้6 ล้าน วันนั้นอาตมาก็จะไปเยี่ยมเขาที่บ้าน พอเดินขึ้นไปบนบ้านก็ถามเมียเขาโยม จะมาดูหน้าเศรษฐีใหม่ซะหน่อย เมียเขาบอกว่าท่านเจ้าคะตั้งแต่ผัวฉันถูกหวย ยังไม่เจอหน้ามันเลยค่ะท่าน อ้าว ไปไหนละโยม อยู่บ้านไม่ได้ค่ะท่าน ฉันต้องให้ผัวฉันออกนอกบ้านอ้าวทำไมโยมเรื่องอะไรล่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนมายืมตังมาจากไหนนักก็ไม่รู้มาเต็มไปหมด ญาติพี่น้องไม่เคยนับหน้าถือตาตัดญาติขาดมิตรตอนนี้ญาติกลับมาคืนดีเต็มบ้านเต็มช่องไปหมด ตอนนี้คนเจ้าหนี้มาทวงหนี้เมื่อก่อนก็มาแบบเดือนสองเดือนมาทีตอนนี้มาทุกวันโอ้ยชีวิตวุ่นวายมาก โยมลองนึกเรื่องนี้นะ ตอนที่เราไม่มีเงินเขามาไหมโยม ไม่มาตอนไม่มีเงินไม่มีใครมาวุ่นกับเราตอนพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้พญามารมาไหมโยม ไม่มา พอพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้มารมาแล้วพอตรัสรู้แล้วองคุลีมารมาแล้วนางจินจมานวิกามาแล้วคนมาทำร้ายพระพุทธเจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเพราะพระพุทธเจ้า มีบุญให้เขาทวงได้ ก่อนหน้านั้นบุญไม่เยอะเนี่ยพอบุญเยอะเขาก็มาทวงหนี้แล้ว ตอนที่ไม่มีเงินเขาก็ไม่มาทวงหนี้ เมื่อเรามีบุญเราทำดีเยอะมีบุญมากเจ้าหนี้กรรมเวรเขาจะมาทวงตอนไหนเขาก็มาตอนที่เรามีบุญนี่แหละโยม ถ้าเราไม่มีบุญเขาจะมาไหมล่ะ งั้นเวลาไหนที่เราทำความดีนะแล้วเราเจอคนที่มาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเรื่อยๆเรานึกในใจดีแล้วได้ใช้หนี้กรรมแล้วจะได้ใช้ต้นใช้ดอกมันจะได้หมดกันไปทีละเรื่องสองเรื่องเจ้ากรรมนายเวรหมดไปทีละเปลาะสองเปลาะ ดีไหมโยม